สวัสดีจ้า สไตล์ยายหนูจะ Channel มาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ในฮั้วในสวนค่ะพี่น้อง สิพามากินอันตำบักถั่วค่ะ นั่งกินตำบักถั่วข้างฮั้วริมบ้านนี่แหละค่ะ เอาบรรยากาศกำลังฮ้อนๆ <laughs> อยากได้บรรยากาศก็เลยบ่ได้กินข้าวจักเทื่อเนาะ นี่ค่ะ อันนี้มีลาบปลาตองค่ะ ถ้วยยายน่ารักไหม <laughs> แต่กินมีหมูทอดค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถุงมา มีผักสดๆ มีหัวหอมสดด้วยจ้า มื้อนี้บ่มีหยังดอกค่ะ พามากินข้าวเนาะ แต่ละมื้อนี่ก็บ่ค่อยมีหยังดอกจ้า มากินข้าว เผอิญนั่นรีโมทกล้องยายมันหายมันเสียพี่น้อง ก็เลยได้เอื้อมมือไปกด หาลางเทื่อเป็นหน้าคือหน้าผีหลอกนี่ <laughs> ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ มาจ้ะ มากินข้าวจ้ะ มากินข้าวกับตำบักถั่วค่ะ รั้วริมบ้านค่ะ กินตำบักถั่วข้างฮั้วนี่แหละค่ะ ได้บรรยากาศ ผักเต็มเลย มีน้ำขวดหนึ่ง บ่ลืมน้ำค่ะ เตรียมมานำอยู่มื้อนี้ หำบ่ตั้ง <laughs> ตำบักถั่วแซ่บค่ะพี่น้อง มีบักถั่วพูแก้ม เลยบรรยากาศคักเด้อมื้อนี้ กินข้าวกับตำบักถั่วอยู่ข้างฮั้ว เสียงนกกระจิบก็มี ลาบปลาตอง แซ่บเด้อค่ะ แซ่บ แซ่บหลาย เว้าบ่ออกพี่น้อง <coughs> หิวแฮง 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 กินข้าวกับตำบักถั่วเลย หิวแฮงเลย ตำบักถั่วใส่บักกอก แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ที่แรกยายว่าสิปล่อยเมสซี่ออกมา <laughs> สิปล่อยเมสซี่ออกมากินข้าวเป็นหมู่ บัดนี้คิดไปคิดมา ยายก็ย้านมันมาพังอันพาข้าวยายเนาะ มันแล่นมา มันแฮง เมสซี่นะ ลาบปลาตองก็แซ่บ ปลาตองก็แซ่บ ว่าจะปล่อยหมาออกมาเป็นหมู่ ว่าเผื่อมันแล่นมายายสิบ่ได้กิน เดี๋ยวสิปล่อยออกมาอยู่ แซ่บอีหลี ได้บรรยากาศ ข้าวเหนียวเบิดไปแล้วถุงหนึ่ง เหลือถุงที่สอง แซ่บแซ่บ หมูนี่ก็แซ่บ บ่เอาออกจากถุง <laughs> แซ่บโพดแซ่บโพด <laughs> กินผักหลายๆ ข้าวเหนียวก็เหนียว เหนียวคักเหนียวสมซื่อ <laughs> ดึงก็บ่ค่อยออกเด้อค่ะ เหนียวอีหลี แต่ว่าตำบักถั่วลาวนี่แซ่บอีหลี อันยายสั่งอันนั้นอยู่ สั่งซื้อรีโมทกล้อง มันจั่งเวลาเฮาถ่ายคลิปเนาะ มันจั่งสิได้กดไกลๆ มันจั่งสิบ่ได้เห็นหน้าบานเพอเวอร์ <laughs> หน้าบานเพอเวอร์ เวลายายไปกด <laughs> มันต้องเอื้อมมือไปกดนะพี่น้อง <laughs> มันสิเห็นหน้าเฮาไงเนาะ หน้าแฮงใหญ่แฮงบาน แฮงบานต่อเนาะ แฮงบานตื่ม สั่งรีโมทกล้อง แล้วก็สั่งไม้เซลฟี่ ไม้เซลฟี่ไว้สำหรับเวลาเฮาย่างถ่าย มันสิได้แบบเอื้อมออกไปไกลๆ อันนี้คือขาตั้งกล้องของยายนี่มันใหญ่ เวลาเฮาจับไปเนาะ มันก็สิจับยากนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง คือเฮ็ดให้เฮา มือเฮาจับแล้วมันบ่ถนัด สั่งซื้อไม้ที่กระทัดรัด ยายก็อยากเซลฟี่นะ <laughs> ยายก็อยากงามอยู่ แซ่บๆ ค่ะ เสียงนกพร้อม ท่ามกลางบรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวน เทิงกินเทิงอันไล่แมงวันพร้อม <laughs> ยายว่าสิไปถ่ายอันอีกข้างหนึ่งค่ะ ที่เป็นสนามหญ้าเขียวๆ นั่น แต่ว่ามันแดดฮ้อน มันแดดส่องหน้ายาย เฮ้ย ว่าสิไปนั่งถ่ายอยู่หม่องหั่นละ มันสว่างนิดเดียว เอามันฮ้อน น่าสิมืดแน่เนาะค่ะ มุมนี้ เดี๋ยวอันยายมีโอกาสก่อน ยายสิไปถ่ายหม่องมันสว่างสว่างค่ะ เพราะว่าเฮาก็ทนความแดดฮ้อนบ่ไหวเนาะ <laughs> ย่านดำ คุณผู้ชม <laughs> ย่านดำมาแล้ว ดำอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจังใดคลิปนี้ยายก็ขออนุญาตกินข้าวต่อกันเด้อค่ะพี่น้อง มันเริ่มแดดมาแล้วค่ะ ยายก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะ ช่องยายหนูจ๊ะ Channel หรือว่าสไตล์ยายหนูจ๊ะ Channel กับพี่น้องอันเดียวกันเด้อค่ะ ลองเปลี่ยนมันเป็นอินเตอร์นิดนึงเนาะค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ คลิปนี้ก็ไปส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ บายบาย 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 บายบาย